สวัสดีครับพวกเรา วันนี้ก็วันอาทิตย์สบายๆชิวๆ
ครับ
สวัสดีครับพวกพี่นี่อยู่ตรงราชเทวีแล้ววันนี้วิ่งที่ลานคนเดียว
ครับผม
ออกจากทองหล่อมานี่
วันนี้ไม่มีคนติดตามเลย
สวัสดีครับสวัสดีนะ วันนี้ผมวิ่งจากทองหล่อก็จะว่าจะวิ่งไปจตุจักรหน่อย ไม่รู้ถึงว่า
จาก
ร้อนดีนะโอ้โห
ร้อนเรือ
ร้อนแต่ว่าวันนี้วิ่งตรวจงานว่าจริงแล้ว
กัดเข้ามา
เราให้การบ้านไม่หลายข้อก็เลยมาตรวจว่ายังมีปัญหาป่ะก็จะมีปัญหาบางจุดนะไฟยังดับอยู่บางจุดอยู่เดี๋ยวไปไล่ดูแล้วก็ มีจุดที่มีสำล้ออยู่ตรงอังรีเยอะเหมือนกันแล้วก็ได้งานเยอะฮะได้ตรวจไปเดี๋ยวคงวิ่งไปเรื่อยๆ
ผู้ว่าไม่ได้พักเลยผู้ว่า
ถึงพหลโยธินด้วยอันนี้เจอพี่เขาขายของ
กลางวันกลางคืน
นี่นี่ตรงนุสาวรีย์แล้วก็ไอ้ตรงราชเทวี เป็นไงขายดีไหมพี่
ขายดีอยู่ครับ
เนี่ยเรียบร้อยอย่าให้เลอะเทอะนะ
ครับผม
ก็ทำเป็นสะอาดสะอ้านดีนะเป็น
ครับดูแลความสะอาดครับ
ต้องช่วยกันดูแลอ้าวนี่
ครับผม
พี่กวาดเราวันนี้มีพี่กวาดสองคนเปิ้ลวันนี้ เป็นไงบ้างนะ
สวัสดีค่ะ
อัปเดตสถานการณ์
อัปเดตสถานการณ์
โอเคดีเปล่า
สบายดีค่ะ
ครับผม นะสบายดีนะ
สบายดีค่ะ
เห็นบอกมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ด้วย
ใช่ค่ะนักข่าวที่ติดตามอาจารย์อยู่
ครับ อ๋อโอเคเรียบร้อยดีชีวิตวันนี้ลูกมามั้ย
วันนี้ไม่มาค่ะ
เฮ้ยเอาพี่กวาดมาคุยคนนี่ พี่กวาดเข้ามาช่วยคนนั้นก็อยู่เขตใช่ป่ะไม่เป็นไรก็ช่วยกันเมื่อกี้ก็เจอพี่กวาดมีแฟนมาช่วยกวาดด้วย
แต่อันนี้ไม่ใช่แฟนนะ
โลโลโล แหมรีบ สกปรกไหมตอนนี้ มันมีขวดแก้วขวดเบียร์เยอะไหมเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับ
ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารค่ะ
ที่บอกวันนั้นใช่ไหม พี่กวาดเขาอยู่ปทุมวันนะเนี่ย ไปไหนล่ะ
นี่อาจารย์อยู่นี่
โอเค พี่กวาดเป็นไงปทุมวันสกปรกไหม
สมควรครับ
ร้อนเนี่ยโอ้โหใส่ไม่ใส่เสื้อนั่นน่ะเสื้อกันสะท้อนแสงอ่ะ
อ๋อไอ้มาช่วยเขาก็เลยไม่กล้าใส่
อ๋อนี่งานเสร็จแล้วใช่ไหมอ๋อดีนะช่วยกันครับ
เขาว่า วางตัวเองก็ใส่อยู่
อ๋อโอเค อ่ะดีๆนะเปิ้ล เรียบร้อยดีแล้วธุรกิจถึงไหนละ
ธุรกิจตอนนี้มีธุรกิจใหม่แล้วค่ะอาจารย์
ทำอะไรอะ
ทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนขายค่ะ
ไปขายที่ไหนอะ
ก็ขายทาง Facebook ค่ะแล้วก็พอได้เผื่อมีคนสนใจก็ติดต่อได้
อ๋อได้ใช่ไหม อ้าวโฆษณาอะไรอย่างเนี้ยอ่ะเฟซบุ๊กชื่ออะไรเอาให้โอกาส
Facebook ชื่อขออนุญาตอวดได้ไหมคะอาจารย์เผื่อคนไม่เห็น
อันนี้เราถือว่ามาช่วยน้องกวาดกันนะ ทำมาหากินเอา แล้วเอาเวลาที่ไหนไปทำวะเนี่ย
ก็หลังเลิกงานอาจารย์
อ๋อ อ่ะแล้วไม่ทำเหรอไอ้ขับตรง
ทำค่ะนี่ค่ะ Facebook
ชื่ออะไรวะเนี่ย
ปรินดาสอนรัตนสกุลค่ะ
ปรินดาสอนนตระกูล
ใช่ค่ะ
เฮ้ยกินแล้วท้องเสียมันเอาไม่ได้นะเลย
ไม่เสียอาจารย์
ผมแค่แนะนำให้เฉยนะโอเค
เป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ
อ๋อแล้วเขาบอกตอนนี้ขับไรเดอร์มันรายได้น้อยลงเหรอ
อาหาร น้อยลงมากค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ค่ารอบมันน้อยค่ะอาจารย์
จากเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
คือปกติเลยนะคะก็จะอยู่ประมาณสัก เกือบ40 39 40แต่ตอนนี้เหลือค่ารอบแค่30
ทุกยี่ห้อเลยเหรอ
หนูไม่แน่ใจ
อ๋อโอเคใช่เห็นบางเจ้าบอกเหลือ28
แต่ได้ยินว่า
บาทอะไรทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะ
มันน้อยลงแล้วมันไ
ผมไม่มี
ได้อะไรนะ
ม่คุ้มค่ะไม่คุ้มกับค่าน้ำมันค่าเสื่อมของรถด้วยค่ะอาจารย์
โอเค อ๋อ เห็นเขาบอกเขาจะรวมตัวอะไรกันอาทิตย์หน้า อ่ะเป็นกำลังใจให้ไปละ
อาจารย์
โอเคดูดีนะมีปัญหาอะไรไหมตรงนี้
วันนี้ไม่มีค่ะอาจารย์
เรียบร้อยผมวิ่งต่อโอเคสวัสดีแล้วโชคดีดูลูกดี
เนี่ยเอากล้องลุงเนี่ยถ่ายผมกับผู้ว่า
ครับผม ถ่ายใคร
ไม่เดี๋ยวหนูส่งให้เขากล้อง
อ้าว ถ่ายไปแล้วไง
ส่งได้
โอ้เหรอ
สวัสดีครับเรียบร้อยดีนะ ร่มสวยจ้ะ อย่าให้เลอะเทอะนะจ๊ะ ไปเดี๋ยววิ่งต่อที่จะมีไฟที่เรายังติดค้างกับทางสำนักโยธาอยู่นะช่วงฝนนี้ต้องรีบไปก่อนที่มันจะมืด ได้ก่อนที่มันจะสว่างถ้าสว่างแล้วตรวจไม่ได้
หนูอยากถ่ายรูปกับอาจารย์
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ค่ะ
เรียบร้อยดีนะจ๊ะ
ครับ
โอเค มาถ่าย ตรงไหน แท็กซี่ก็ผู้โดยสารเยอะไหมพี่แท็กซี่ ผู้โดยสารดีไหม
เงียบครับพี่
นี่รอโรงแรมเอเชียเหรอ
โรงแรมเอเชียเมื่อกี้ด้วยครับ
อ๋อ
เงียบเงียบ
ส่วนใหญ่ชาติไหนมานี่
ก็ส่วนมากเวียดนามเยอะ
อ๋อตอนนี้นะ
ครับผม
โอเคช่วยดูแล
ครับ
อ่ะถ่ายที่เราจะถ่ายก็ถ่าย เอามาถ่ายให้พี่ให้น้องหน่อย
อาจารย์ตรงนี้ค่ะจุดพักขยะ ที่น้ำขยะเยอะแล้วมันกัดกัน
เขามาแก้ยัง
ได้เดี๋ยว
โอเคอ่ะมา โอเค ไปแล้วนะสวัสดีครับ
อาจารย์เราใต้สะพานด้วยนะคะ
ที่คนร้านอาหารเยอะใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะจุดพักขยะค่ะอาจารย์
อ๋อ มี2 จุดนะ
ตรงนั้นจะค่อนข้างเหม็นมาก
อ๋อเพราะว่าอะไรเพราะน้ำขยะมันไหล
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็มันไม่มีท่อระบายเคยประสานงานไปแล้วเขาบอกว่ามันเจาะไม่ได้ถ้าเจาะแล้วพื้นพังหนูก็เลยไม่รู้มีวิธีแก้ปัญหายังไง
โอเค เดี๋ยวไล่ทั้งตรงแถวนี้ทั้งหมดเลย ได้ครับโอเคไปละสวัสดีครับ เรียบร้อย10 จุด โอ้วันนี้ร้อนมากนะเหงื่อเยอะมาก อ้าวจะเตรียมสงกรานต์เมื่อวานไปงานหนังสือมาสนุกดีครับ ไป ได้หนังสือมาหลายเล่มเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับมีคนก็ถามว่าเฮ้ยผู้ว่าเอาไปไลฟ์ไหนไปอ่านหนังสือวะ ก็บอกไม่ได้อ่านหมดทุกเล่มหรอกนะจริงแล้วหนังสือมันเป็นสิ่งที่เราอ้าว นี่ ไม่ได้นะห้ามขับบนฟุตบาท หนังสือก็เป็นสิ่งที่เราซื้อแล้วก็เก็บไว้ได้เนาะ เมื่อวานซื้อมติชนต้องหลายเล่ม1,000 กว่าบาทเอง แบบบางที1,000 กว่าบาทมันก็เยอะนะแต่บางทีเราไปเสียกับเรื่องไร้สาระ ไอ้นี่ซื้อไว้เก็บไว้ตลอดชีวิต แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับคนสำนักพิมพ์นักเขียนก็ด้วยไง ถูกป่ะถ้าเราไม่อุดหนุนเขาก็ไม่มีใครทำงานดีๆมาให้เรา อ่านถูกไหมงั้นแล้วไปช่วยวันสุดท้ายนะวันนี้การสัปดาห์หนังสือ ผมก็เรียกชื่อไม่ถูกนะชื่อเขาแบบมหากรรมหนังสืออะไรแต่ว่าโอเคไปเถอะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจวันนี้พยายามจะไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ดีนะหนังสือเก็บไว้เถอะมีอยู่ใกล้ๆตัวเวลาว่างก็หยิบขึ้นมาอ่าน ของผมง่ายๆสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับง่ายๆคือ เอาไว้ในห้องน้ำถูกว่า เล่มสองเล่มก็มีเวลาก็นั่งอ่านไปแป๊บเดียวก็จบเล่มแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดไม่มีหนังสือใกล้มือเวลาว่างก็ไปไถ TikTok แทนที่จะเป็นหาความรู้ใช่ไหมเอาหนังสือไว้ใกล้มือดีครับอ่านไม่อ่านไม่เป็นไรเราเก็บไว้มันไม่เสียหายมันอยู่ได้ตลอดชีวิตเนาะ แล้วก็อุดหนุนสำนักพิมพ์อุดหนุนนักเขียนด้วย ก็ได้มีกำลังใจทำผลงานให้เราอ่านนะวันสุดท้ายครับไปช่วยกัน โอเคเดี๋ยววิ่งต่อกันเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนี่มาคนเดียว ชิวๆก็สะอาดเดี๋ยวมาเดินวิ่งผ่านราชวีมาเจอน้องเปิ้ลพอดีก็เลยทักเขาหน่อยนึง นะก็เป็นกำลังใจให้พี่กวาดพี่เก็บทุกคนเนาะครับ โอเคสวัสดีพวกเราไปก่อน ต้องวิ่งต่อกันละนะครับโอเค คิดถึงทุกคนนะครับ เตรียมตัวฉลองสงกรานต์กันนะ ครับผมไอ้จีนเทาผมก็ไม่เดี๋ยวต้องดูให้ก็ดูแต่ว่าคนต้องร่วมมือตำรวจนะเพราะว่าเราคงไม่มีอำนาจไปจับกุมอะไรเขาแต่คงบอกได้ว่าใครจดทะเบียนการค้ายังไงอะไรเงี้ยครับ โอเคครับไปแล้วครับไปตรวจการต่อนะ เดี๋ยวบ่ายนี้เดี๋ยวสายๆคงมาลงพื้นที่ไปดูเรื่อง เกษตรกรหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะรายงานต่อสัก10 โมง โอเคสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ไลฟ์สดอยู่สวัสดีหน่อยบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ตรงนี้เองค่ะสนามเป้า
นี่เขาทำไฟฟุตบาทแล้วนะเนี่ยโอ้ยสว่างจ้าเลย
ดีค่ะดีค่ะ
ดีไหม
ดีมากเลยค่ะ
โอเค
ท่านมาบ่อยๆนะคะ
แล้วก็วิ่งไปเนี่ยวันก่อนดับทั้งเส้นเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนพหลโยธินเนาะฟุตบาทวันนี้หน้าโรงพยาบาลพญาไทถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งตอนนั้นเรามาแล้วไฟฟุตบาทดับตอนนี้เขาติดแล้วใช่ไหม
ค่ะติดแล้วค่ะ
ติดเมื่อไหร่เนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะก็ล้างพื้นเลือกตั้ง
ล้างพื้น
งวดต่อไปนะคะก็จะเลือกคุณอีก
โอ้ยอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวรอให้เสร็จครบก่อนผลงานว่าได้เปล่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอีกหลายปี
เชื่อมั่น
ครับ อันนี้ติดแล้วนะฟุตบาท
ค่ะ
ดี เนี่ยทำให้เดินแต่ว่ายังมีช่วงหนึ่งนะท่านผอ.ธวัชชัย ยังมีจากอนุสาวรีย์มาถึงซอยลือชายังดับอยู่นะประมาณ 6-7 ดวงแต่จากซอยลือชามาก็สว่างแล้วนะครับดีฮะ สบายดีนะพวกเรา
ค่ะ
นี่ขายคนมาโรงพยาบาลเหรอ
ค่ะ
นี่เขาก็จัดดีนะจัดอยู่ในพื้นที่เขา
ค่ะ
โอเคช่วยกันดูแล แล้วก็ทางเท้าก็พอเดินได้เมื่อก่อนเขาล้างถนนมาแล้วจ้ะ วันเสาร์เหรอบิ๊กคลีนนิ่ง
ค่ะ
ล้างมาแล้วนะ
วันเสาร์ล้าง2 วัน
โหนี่ขายอะไรเนี่ยยำมะม่วงเหรอเนี่ย
ส้มตำค่ะ
โอ้ส้มตำแต่เช้าคุณยายสวัสดีครับ ทำอะไรจ๊ะเนี่ยขายของเหรอ
ยายลงมา
รอใส่บาตรโอ้ยสาธุพระจากวัดไหนเนี่ย
วัดมะกอก
วัดมะกอกอ๋ออยู่ข้างหลังนี่ใช่ไหม ช่วยกันดูแลพี่กวาดเป็นไงบ้าง สบายดีไหม น่ารักดีเนี่ย มาจู่ยังเนี่ย
ยังค่ะ
กี่ปีแล้วจ๊ะ
หนูเพิ่งเข้าเมื่อมีนา
อ๋อเหนื่อยไหมเนี่ย
ตอนนี้นึงค่ะ
กวาดจากไหนถึงไหนนะ
จาก ยาคูไปจนถึงหน้าโรงพยาบาลพญาไท
อ๋อแต่ตรงนี้ไฟติดละแต่เลยไฟดับอยู่
ค่ะช่วงนู้นของน้อง
อีกหน่อยนึงเขาก็คงกำลังแก้อยู่เนาะ
ค่ะช่วงนู้นของน้องมันดับ
โอเค ขยะเยอะไหมเนี่ย
โอ้ก็เป็นบางวัน
พ่อค้าแม่ค้าก็ดูแลกันดีไหม
ก็
ถ้าไม่ดีก็ดุเขาเลยนะ โอเคจ้า
ค่ะ
แล้วมาเป็นก่อนนี้ทำอะไรจ้า
เมื่อก่อนตกงาน
อ้าวเหรอ
ใช่
ตกมานานเปล่า
ตกงานนานอยู่
อ๋อแล้วมาเป็นนี่นะดีจ้าขอบคุณมากนะช่วยกัน
ค่ะ
โอเคตอนนี้อยู่พหลโยธินเนาะ
ค่ะเข้า
นี่โรงพยาบาลพญาไท2เนาะ
อยู่โรงพยาบาลพญาไท2
โอเคแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านหนูอยู่ดอนเมืองค่ะ
อ้าวแล้วมาขับรถมอเตอร์ไซค์มาทำงานเหรอ
หนูนั่งรถเมล์มา
ทุกเช้าเลย
ค่ะ
โอเค ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ คุณยายใส่บาตรทุกเช้าเหรอครับ ดีจังเลยนะอายุเท่าไหร่เลยจ๊ะ
อ่า คงไม่มากเท่าไหร่80 กว่า
อ๋อ80 กว่ายังแข็งแรงนะเดินมาจากบ้านข้างในอยู่ในซอยลือชา
อาศัยอยู่นี่
อ๋อใส่อยู่ที่ตึกนี้เลยอ๋อ
หลานก็อยู่
สาธุนะครับแข็งแรงนะครับคุณยาย นะชีวิตก็ต้องเริ่มทำงานแล้วถึงแม้จะเป็นวันอาทิตย์ ก็ดีใจนะเพราะว่าสั่งการไปก็นานนิดนึงกว่าจะได้ติดแต่ว่าติดแล้วก็สว่างขึ้นเลยฮะ ติดแล้วใครแล้วเรามาดูมันช่วงจากไอ้ซอยอารีไปแล้วสว่างแล้วก็ดับช่วงนี้จากนี้ติดละ นี่แหละคือการวิ่งตรวจงานเนาะ ก็ใกล้แล้วครับใกล้ถึงเป้าหมายนี่ก็สะพานไอ้ทางข้ามก็ดีนะ มีไฟเขียวไฟแดงมีแรมทางลาดมีทาสีแดง ไฟสว่างชัดโอเคอย่างนี้เป็นทางข้ามตัวอย่าง สวัสดีครับ วิ่งไหนเนี่ย แถวนี้นะดีติดไฟก็ดีไหมเนี่ย ดีสว่างขึ้นนะโอเคบ้านอยู่ไหนครับ ขออนุญาตถ่ายไลฟ์นะไม่เป็นไรนะ บ้านอยู่ไหนเนี่ย ก็บอกมาเอาตอนเช้านะ โอเคนี่เขาเพิ่งติดไฟให้ใหม่ ขอบคุณนะครับแข็งแรงนะครับ เพราะเส้นนี้คนเดินเยอะนะเลยรถไฟฟ้าเอา โอเคเดี๋ยวไปวิ่งต่อละ อันนี้ก็เกินครึ่งทางละอีกนิดนึงไปเรื่อย ดีนะ แล้วที่ผ่านมาก็มีสั่งงานด้วยกันสุขุมวิท45ไฟดับ นะแล้วก็ขยะ ไอ้ที่พับขยะข้อเขียวต้องให้ รถเก็บขยะช่วยพับด้วยเพราะบางทีรถเก็บขยะแล้วเก็บแล้วทิ้งเลยรอพี่กวาดมาพับแต่พี่กวาดเองเนี่ยเขาก็กว่าจะมาพับไอ้ข้อเขียวเนี่ยก็มันก็ทิ้งเลอะเทอะอยู่เมื่อกี้ต้องไปพับให้เลยตรงสุขุมวิท33นะงั้นต้องให้รถขยะช่วยเก็บไอ้กลางถนนอังรี รถสามล้อชอบมา พักแล้วก็ทิ้งขยะกันเกลื่อนเลยพี่กวาดบ่นนะครับมีน้ำขังตรงราชเทวีหน่อยเนี่ยพวกเนี้ยเราก็เก็บเดี๋ยวเราก็ไปสั่งงานต่อ นะถนนเองก็มีไฟดับสุขุมวิทบางช่วงหรือไม่ก็พหลโยธินจาก อนุสาวรีย์ถึงซอยลือชายังดับอยู่โอเค ก็ทุกเขตก็ต้องตื่นตัวนะเพราะว่าผมก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆแหละ ช่วยกันดูแลนะครับแล้วเดี๋ยวสายๆนี้จะไปเขต แถวหนองจอกจะดูเรื่องการเก็บไอ การเผา พวกเศษ ชีวมวลซึ่งเป็นต้นเหตุของPM 2.5ดูว่ากรุงเทพจัดการยังไง นะก็นัดทีมงานไปแล้วครับ โอเคครับ ไปไหนกันเนี่ยขออนุญาตไลฟ์สดได้ไหม ไปไหนกันเนี่ยเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวไหนกัน โอ้โหไปยาวเลยดิ สงกรานต์เลย ดีครับแล้วไปรถมารับป่ะจ๊ะ
เราเพื่อนมารับค่ะ
แล้วบ้านอยู่แถวนี้เหรอ
ก็ไม่ไกล
อ๋อ
มากันคนละที่ค่ะ
แล้วไปกันกี่วัน
3 วันค่ะ
เที่ยวสนุกกันนะมาไลฟ์กันเฮ้ย
เป็นด้วยเขาเป็น
หนึ่งอะไร
สวยๆทุกคนเลยเนี่ย
หนึ่งสองสามอันนี้
มาเสิร์ฟเข้ามา
ได้ไหมได้ไหมได้ ผมไม่เห็นค่ะ
โอเคเที่ยวให้หนุกนะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวดูแลกรุงเทพให้ เที่ยวให้หนุกนะจ๊ะ
กำลังจะฝากกรุงเทพไว้กับท่านพอดีเลย
อ๋อได้เลยครับไม่มีปัญหาครับแต่ไม่ต้องฝากบ้านนะฝากกรุงเทพกัน โอเคครับเที่ยวให้สนุกนะครับเดินทางปลอดภัยนะสวัสดีครับโอ้สาวๆไปเที่ยวกันแล้ว อ้าวใครอยู่ก็อยู่ก่อนช่วยกันดูแลกรุงเทพไปนะ กรุงเทพมีสิ่งดีเยอะแยะครับพวกเรานะก็ ค่อยๆทำช่วยๆกันนะทุกคนช่วยกันนะ อันนี้วิ่งมาก็สบายเลยจากทองหล่อมาถึงนี่ก็ทางเท้าก็ค่อนข้างดีนะสะอาดแล้วก็ที่กวาดก็ดูแลกันเต็มที่ตลอดเส้นทาง เอาใครบอกปัญหาก็บอกมาเลยนะผมมีทีมงานดูคอมเมนต์ ไม่เป็นไรครับมีอะไรบอกมาเลยครับพวกเรายินดีรับฟังยินดีปรับปรุงทุกอย่างนะ มันไม่ได้ดีเลิศ 100% หรอกมันมีข้อปรับปรุงเยอะ แต่ก็ต้องช่วยกันทุกคนเป็นส่วนร่วมนะในการช่วยแก้ปัญหาอย่างน้อยช่วยบอกมาแหละ เราก็ช่วยไปแก้ให้นะ ครับ มันมีข้อปรับปรุงต้องอีกเยอะกรุงเทพเราไม่ได้บอกว่าทำเสร็จทุกอย่างนะแต่ก็ อยากฟังความเห็นนะว่าจะให้ทำอะไรแต่หลายอย่างก็น่าจะพวกเราแหละที่คอมเมนต์มาจะได้แบบปีดี2ฟันก็แปลง ไอ้ฟันก็แปลงทำไมแมงกินใช่ป่ะอะไรทุกอย่างอ่ะพี่คนนั้นพี่ก็แบบคอมเมนต์เรื่องปีดีซอย2มาหลายหนมากเลยเราก็ไปแก้ให้ นะแล้วก็ปีดีซอย8ไปดูแล้วแต่เดินเข้าไม่ได้ซอยมันแคบเนาะ เดี๋ยวสั่งการเขา โอเคครับ พวกเราไปก่อนเย็นนี้ใครว่างวันนี้ไปสัปดาห์หนังสือนะไปให้กำลังใจนักเขียนกับสำนักพิมพ์กันถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีหนังสือดีอ่านซื้อมาเก็บไว้ก็ได้เก็บไว้ก่อนนึกว่างเขาอ่านนะฮะ แล้วเขามีลดราคามีรายการไปช่วยอุดหนุนหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำความรู้ให้เราอ่านนะถ้าไม่มีหนังสือผมก็ไม่มีวันนี้หรอกนะ คิดถึงทุกคนนะครับโอเคขอไปวิ่งต่อกันนะ อีกนิดเดียวจะถึงเป้าหมายแล้ว ดีครับ